แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยใช่นิสัย Revenant เปล่าวะเล่นนู่นเล่นนี่อ่ะ
อืมสนามไม่ไม่ต่าง
เพราะว่านิสัย Demon คล้ายๆโอนี้อยู่แล้ว ก็เลยตัดใจว่าเป็นโอนี้เออ Demon ไง
ห้องไฟอยู่กะละ
จะถึงห้าถูกไหมเนี่ยเอ้ยวันนี้
เปิดแล้ว
สักสามถูกก็อิ่มแล้วพอแล้ว
โอ้แค่นี้ก็ถือว่าเราถูกเยอะแล้ว
เยอะตรงไหนวะ ถูกแค่ครั้งเดียวนะ
โอ้
แต่ถ้าเกิดนึกตามหลักเหตุผลน่ะเมื่อกี้แม่งไม่ใช่สองสองตัวเลยนะเว้ยเอาจริงแล้วอะ
เฮ้ยสอง มาถูก
ทำไมวะ
หึ
ทำไมอะ
ก็ไอไอ เฉดเฉดให้เบาะแสเร็วไป
Where are you
Demon ก็ ออกน้อยไป
Where are you
มันต้องมันต้องออกล่าเยอะกว่านี้
Where are you
มีอะไรมั้งวะ กางเขนนี้เหรอถ้าวันนี้เจอกางเขนบ่อยอย่างวะจี หาย
ไม่รู้
เอาเปลี่ยนแมปแล้วเหรอ
เควสกลางเขนนะแบบยากมีสองชั้น
เปลี่ยนดิ เด็กมันร้องเอาดิ
เอาห้องนี้เหรอทำไมเซตห้องนี้วะ
ไม่ใช่กูเซตไว้มั่วอยู่แล้วเผื่อมันใช่ ไม่เสียเวลามันใกล้ไง
ยังไงเนี่ยเฮ้ย เปิดไฟดีวะ เจออะไรกันแล้วบ้างเนี่ย
หนูยังไม่เจออะไรเลย
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตามวะ เฮ้ยชั้นสอง
ไมลิงไปออกเกม
ฮะ
ชั้นสอง
ใครเดินตามมึงวะ
อ่าแถวๆ อ่าไม่ใช่ไม่อ่า มันอยู่ชั้นสองแถวๆเดินมาชั้นสองห้องขวาประมาณห้องเนี้ย
อ๋อมึงเช็คมึงเช็คชั้นบนอยู่ไอปอนเมื่อกี้
อ่าไม่ไม่ไม่ข้างข้างล่าง
อ๋อ
เฮ้ยหนูเจอกระดานว่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่าชั้นสองวะ
เพราะเพิ่งขึ้นมาชั้นสองเออเพิ่งขึ้นมาได้ยินเสียงไม่ได้ประตู
เดี๋ยวถามไปกัน
อ๋อ <laughs>
Where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
เฮ้ยกระดูกกระดูดีๆอยู่ข้างบนอ่ะ
Where are you? H A L L
ฮอลเวย์
ฮอลเวย์เฉยนะไม่ได้ upstairs
อ้าวไอ้เชี่ยข้างหน้านี่เลยเหรอ อ้าวแล้วเราไม่ได้ถ่ายคู่กับ อี เอ็ม เอฟ เหรอไม่ได้ถามคู่ อี เอ็ม เอฟ เหรอ
ไม่ได้ถามคู่ยีมีปะ
เราไม่ถามคู่ อี เอ็ม เอฟ อ่ะ เปลืองรอบ
ไม่เป็นไงยังไม่ยังไม่นิ่ง
มันได้ประตูนะเว้ย
กล้องใครอยู่ข้างบนอะ
ไม่ปิดกระดานด้วยไอสัตว์เดี๋ยวก็แตกคาหรอก เฮ้ยเสียงเท้านะ เดินเก่งนะมึงอ่ะ
เหมือนมีคนเดินตามเหรอ
ใช่ครับเหมือนเป็นคนเดินตามผมตลอดเวลานะ หลายคนก็คงรู้สึกเหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย หนักมาก Where are you Where are you
สมุดวางยังแล้วนะ เจ
Are you friendly ยังยัง
มาแล้ว
Are you friendly
แปดองศาฟีดปะวะ
Are you friendly Are you friendly วายหลอกถ่ายรูปเร็ว
ล็อกล็อกล็อก
ผมไม่มีกล้อง
ไหนวะเฮีย
จะเก็บดื่มดำอ่ะดื่มดำ
โอ้เฮียถ่ายไม่โดนเลยตรงไหนเนี่ย แล้วเอาได้ interact มาหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะเฮีย ทีเด็กสามมันมีอยู่แล้วนี่
กูเช็คประตูก่อนเลยอะถ้าประตูเปิดไม่ได้ก็ล่าจริงแต่เมื่อกี้ประตูเปิดได้กูรีบเก็บกล้องแล้วไปถ่ายเลยกูเร็วสุดแล้วไอ้เหี้ย
อี เอ็ม เอฟลั่นสอง มึงไปลอง
ที่อย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ย ghost event ไม่มีเนาะ เหลอมา
ลองไป Spirit Box
Where are you ปิดไฟหน่อย
ใครก็ไปเซตข้างบนเฮ้ย
ปิดปิดไฟข้างบนยังไงอะ Where are you
Ghost Orb
ไปหนึ่ง
Ghost Orb หนึ่งนะ
Where are you
หลอก Revenant ย้ำ
Where are you ตอบตอบ
<laughs>
ใช่อ่ะ
ต่อ
เออ
เสียงกูอ่ะ
ไม่ใช่มันตอบจริง มันตอบ
พอดีเป๊ะเลย เสียงกูหรือเปล่า
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นรูปผีขึ้น
ไปถามไปทีดิ ไปถามอีกทีดิ
มันเป็นรูปผีขึ้นพี่นะถามผีมันจะตอบเหรอ
ไอปอนมึงได้ยินไหมไอปอนมึงอยู่ในบ้านอะ
ได้ยิน
จังหวะมันจะพอดีขนาดเลยเหรอวะ
ฮะ
ได้ยิน behind
มันพูด
ไอเจพูด <laughs> บีไฮไอเจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอาจริงๆพี่
ไอเจพูดบีไฮอ่ะไอปอนเอาดิโซโล่ดิ
มันไม่พูดเหรอวะ
Where are you? Where are you? Where are you? Are you here?
เหี้ยอะไรวะ
Are you friendly? Where are you?
ไม่พูดเหรอวะ
Where are you?
เอาละมึงเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เสียงกูเปล่าเสียงกูหรือเปล่า
Where are you?
เนียนเนียนจัดเลยเหรอแจ็ ค
Where are you?
ไม่รู้ไม่เนียนหรอกกูฟังรู้ไอ้เหี้ยแต่ในบ้านอะดิ
เนียนปะ
นี่ไง behind
เนี่ยมันตอบ
อ่า
แม่โยใครโอ้โหเช็คไม่ได้ด้วย
ไหนเช็คให้สัตว์ง่ายๆ easy โบเอาเทียนมาดิ
เอาอีกแล้วเทียนอีกแล้ว
ยังไม่ได้ถูกการพิสูจน์เว้ย พิสูจน์หลักถัง เอาไฟแช็กมา กูจะพิสูจน์หลักถัง ถอยดิปอนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มีกดออฟด้วยปะ
มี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 
ก็ครบแล้ว
Come on Come on Come on อย่าเดินผ่านดิ
ที่อะไรมันมี quest เกลือมึงอย่าบ้าดิ
ไปพูดใกล้ๆมันดิโมโห แม่โยไคไอ้เหี้ยโยไคใหม่ไงโคตรเบื่อแม่งเลยปะ
โยใครมันตัวที่เช็คไม่ได้เลย
ไปก่อน
กางเขนเกลือ
แม่เลยแล้วกัน
อะไรวะบอล นี่อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมเร็วงั้นน่ะ
เรา
ญี่ปุ่นเขาสไตล์ฉีกแก สไตล์รีบ
ไม่มานะ อัปเดตกระดานนี่
ตีดินนิ่ง
ห้องกินข้าว
เอาไปเช็คไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างในน่ะ
กินอะไรนั่นนะ
ไม่อีกอันนึงอ่ะ
ไอ้แจ็ควัดอองตวนอยู่เหรอ
อืม
มันคงจะมาหรอกไอ้เหี้ย
ห้องกินข้าวนะ
ทฤษฎีเนี่ย
ห้องกินข้าว เนี่ยไฟแช็กอยู่หน้าประตู
อ๋อ
หุ้ยล่า
ไม่ชอบไฟ
เกือบ
ล่าเลยวะ
มาไหมเจ
อืม
ร้องไห้แก เอ้าไปไหนวะน่ะ
มาแล้วเนี่ยโดนไฟแล้วน่ะ
ขอดูดิ นี่ไม่น่าใช่ว่ะ อองตวนเนี่ย
ทำไมไม่ดับไฟ
เออจัดเลย
มันต้องวิ่งเข้าหาความร้อนเนี่ย
มันไม่สนใจนี่เปล่ามันไม่ใช่คนไง
เอามันไม่วิ่งผ่านเกลือเลยเหรอพี่โรยเกลือยังอะ
เออ
โรยแล้ว
เควสเกลือ
โรยแล้ว
ไม่ผ่านเลย
โอ้เฮีย
โรย
เหรอวะ
แล้วกางเขนน่ะกางเขนนี่ยัง
ในไซส์
กางเขนไม่เดินนะ
โอ้ยผิดจุดแล้วอย่างเงี้ย อย่างงี้ไม่ใช่แล้วผิดจุดแล้ว หืม ผิดจุดแล้วแบบเนี้ย
ยังไง
เกิดอะไรบ้างวะได้แต่เบาะแสครบแล้วนี่
ยังเหลือยังเหลือเกลืออยู่สามสามช็อต
เอาเกลือเอาเกลือไปโรยดิ
มันเกิดตรงไหนวะ
มันต้องมี quest เหยียบเกลือ
เสร็จแล้วเหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เดี๋ยวกางเขนแหละที่มันจะต้อง
เหลือกางเขนอะ
เหมือนว่าห้องครัวห้องกินข้าวใช่ปะ
ไม่ใช่นะกูตัด กูตัดอองตวนออกเลยดีกว่าอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ไม่แนะนำให้เลือกตามนะครับ
ไม่
ความเชื่อส่วนบุคคลเหรอ
แล้วถ้ามันเป็นโยไคมึงจะพิสูจน์ยังไงวะ
วิ ดีโอที
ฮะ
ดีโอทีเหี้ยอะไรครบสองเบาะแสแล้ว มึงไปกินข้าวเวปอน
ไม่รู้ผมเห็นเงาจริงๆดีโอที
เงาใครไฟฉายหรือเปล่าวันแวบแวบแวบ
ไม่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 ใช่ไม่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 ใช่
มันครบแล้ว
อะไร นี่เจมึงดูคนหนักแน่นเป็นอย่างนี้
มันครบเลย
เห็นจริงปะเนี่ย
ไม่ใช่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 เห็นจริง
นี่ไงล่ะเห็นจริงๆก็ล่ามึงแล้ว
เสียงเลย
<laughs>
นี่เหรอเห็นเบาะแสที่สามมันอะไอปอนมึงบ้าปะวะ
มันลงไป basement
เป็นไปได้เหรอวะ เนี่ยมึงดูคนหนักแน่นเป็นอย่างงี้เจ
ไม่ใช่ Ghost Orb อะผมผมว่าไม่ใช่ Ghost Orb อะ
มึงเห็นที่ไหน
ผมว่าไม่ใช่ Ghost Orb อะ ผมเห็นข้างหน้าเลย
น่ะ
ตรง hallway อะ วุบหนึ่งอะ
Ghost Orb
เป็น
Ghost Ghost Orb เห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้
ผมว่าไม่ใช่ Ghost Orb อะ
ผีคานด้วยอีสัตว์เอ้ยอีดอก ขึ้น หาย
ดีโอทีเฉยเลย
คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยช็อตเมื่อกี้มั่นใจมากเลย
โอ้โห โอ้โห
คือไม่คาตาเว้ยเนี่ยเนี่ยผมผม
เฮ้ย ดีโอทีจริงไหมวะแจ็ค
ผมหันมาทางนี้ใช่ปะ
เป็นโยไคนะมึง
ดีโอทีว่ะ
ถ้าเป็นโยเดียวทีเป็นโยไคนะเว้ยปอน
เห็นด้วยเหรอ
ว่าไงปอน
ผมว่า Ghost Orb ไม่ใช่อ่ะผมว่า Ghost Orb ไม่ใช่อ่ะ ดี โอทีจริง
เป็นไปได้ไงวะ
Ghost Orb อะไร Ghost Orb ไม่มี
ตอนแรกกูเห็น
ถ้าเห็นมึงเห็นมึงเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมปอน
ตอนแรกกูเห็น Ghost Orb เลย
ๆเออ
ถ้าตาเปล่ามันเห็นได้แค่ ดี โอ ที ไอ้ Ghost Orb มันเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ต้องผ่านไอ้นี่ มึงเห็นเหรอ ถ้าเป็นโยไคนะ
เออดี โอ ที
ตาเป็นกล้องอะไร
เป็นไปได้ยังไงวะเฮียมันให้สามวอเสอะ
นี่
นี่ไง
มึงหรือมึงมึง Ghost Orb ไม่มีเปล่าเจมึงดูผิดปะเนี่ย
เออกดออฟไม่มีหรือเปล่า
ตอนแรกกูเห็นอยู่
เพราะสปิริตบ็อกมันตอบแน่
ตอนแรกกูเห็นอยู่
ๆตามเบาะแสวะ
เออเพราะตอบมันตอบแน่ๆ เป็นไปได้ไงวะ
หรือว่ากูไม่ได้เรื่อง Nightmare วะ
ใครเหรอ
Nightmare ดิ
โยไคมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ ดี โอทีจริงนะเว้ยเมื่อกี้กูเห็น
ไอ้เหี้ยปอนเลือกแม่แต่ต้นไหมไอ้ปอนมึงเลือกแม่แต่ต้นไม่ใช่เหรอมึงจะละทิ้งปณิธานเหรอ
อ่ะทิ้งแล้ว
ตอนเนี้ยมันไม่มีตอนนี้ไม่มี Ghost Orb แล้วว่ะ ตอนแรกกูเห็นมันอยู่จุดเล็กๆตรงประตูอะตรงแกน
ทั่วแล้ว แค่ว่ากด
อืม
ประตูอะ
ออฟไม่มีตาถั่วน่าจะรังแค
Head and Shoulder วะเนี่ยเจ
ว่าแล้วเป็นไง
เจ
ซันซิลซันซิล
ซันโอ้โหซันซิลทำให้ผมสวยแต่กระจัดรังแคไม่ได้ ขอโทษทีนะ
เฮ้ยเฮ้ยชาร์เฮ้ยชาร์
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละว่าแล้วไม่
Head and Shoulder Cooling อ่ะมึงต้องใช้สูตรนั้นอ่ะ
มึงดูจอมึงดูจอดิเห็นเปล่าเห็นมันไหม
มึงเห็นคนเดียวอยู่กันนะไอ้เจไอ้ Ghost Orb เนี่ย กูไม่ได้มาเห็นดีเห็นได้กับมึงหรอกนะ
ก็มันหายไปแล้วอ่ะตอนแรกมันต้องเห็นดิ เนี่ยมันเพิ่งเดินผ่านมันก็ต้องเห็น ดี โอที
แล้วช็อตไอ้เหี้ยปอนมันยังไงกันแน่วะไอ้ปอนมึงไปเห็นได้ยังไงวะ
ป่ะ
เมื่อกี้ ผมจะเข้าไปเช็ควางกางเขนใหม่ให้ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ผมเห็นในกล้องอีกรอบหนึ่ง
เออ ก็เห็นเสร็จแล้วด้วยปอนสุดยอดว่ะ
เออ
ไม่แล้วตอนที่มึงเห็นนะเห็นเป็นตัวคนวิ่งเลยเปล่า
ใช่เห็น ตัวคนวิ่งเลยเป็นเงาเลย
แสดงว่าไป
ใช่เหรอ
เวทกับ Phantom
ไปไปทำเลสิกมาแล้ว
ก็คือก็ก็คือไอ้เงา ดี โอ ที อะนะ
เออ
ไปเช็ค Wraith เฮ้ยงั้นไปเช็ค Wraith นะ
เช็คเวทดิ
ทางนั้นอะ
ยังไงก็มี quest โรยเกลืออยู่แล้ว
อ้าวไอเจสรุปอ้าวไอเจมึงเอางี้ออกเหรอ
แสดงว่ารังแค
ไอเจมึงเอา
ลองดูเฉยไง
Ghost Orb ออกเหรอ
ลองดู
เฮ้ย ดี โอ ที ป่ะวะ
เจมันมั่วตาเนี่ย
เหมือน ดีโอ ที เลยว่ะเมื่อกี้
ก็กูเห็นจริงๆจุดขาวๆอ่ะวุ้นๆเลย
วุ้นวุ้นวุ้นมันหัวมึงกันดิ
มัน
ไอ้เฮียกูว่าประเทศไทยเราไม่มีฤดูกาลหิมะนะ
เป็นไม่เป็นวุ้น
เป็น
ซาลังเฮโย
เป็นก้อนเลย
ออโตเค
รังสรรค์ไอ้เหี้ย
ออโตเคอะเจ
ต้องมาเช็คใกล้ๆว่ะ
เอาเรื่องของมึงเลย ไอ้เหี้ยปอนเห็นดีโอทีสองรอบไอ้รอบนั้นไม่เห็นรอบนี้เสือกเห็นอีก ยังไงวะไอ้ปอนคดีมึงนี่มันเลสิกยัง
ว่าไม่มี
มึงเลสิกมายังปอน
เนี่ยตรงเนี้ยใครไม่สระผม <laughs> ใครไม่อาบน้ำหรือเปล่า
คือมึงทำผิดมึงทำผิดมาแล้วรอบนึงอ่ะกูควรจะเชื่อมึงเหรอวะ
ไม่ไม่เอาแล้วแต่
มึงเห็นยังมึงเห็นในกล้องยังแจ็คมึงก็ดูดิ
นี่ของจริง
เนี่ยเงาอีกรอบหนึ่ง
มีจริง
เดียวดีหรอ
โอ้โห
มีกูเห็นแล้วว่ามันมี
แสดงว่าโกดออฟแบบไม่มี
มีเหี้ยอะไร ghost orb เลยของมึง
กูก็บอกว่า ghost orb มันไม่ออกแล้ว
รังแคมันอ่ะไม่ใช่แล้วแหละ
กูก็บอกว่า ghost orb มันไม่ออกแล้ว สมองแห้งไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยเจโคตรหลอนเลยนะเว้ย
ไปเรื่อยอ่ะ
อู้หูย เป็นไงไอปอนเลสิกมาแล้วไอสัตว์ไอปอนเลสิกมาแล้ว
แบบช็อตสะบัดหัวอะ
ไอ้เหี้ยปอนเหี้ยปอนเลยสิ่งแล้ว
อลิซาเบธอลิซาเบธ ไอ้เหี้ยปอนเห็นจริงไหมเจ
น่าจะรังแคนะ
มึงเอา
รังแค
มึงเอาเอาโอเค
น่าจะต้องคลินิกเคลียร์เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครใครมึงใช้รีจอยวะไอสัตว์เอา
น่าจะต้องคลินิก
อุ้ยนั่น
แล้วล่าแล้วไอเจเฮ้ยล่าป๊อปล็อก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 
เฮ้ยเห็นเป็นวุ้นเลยกำลังขึ้นบันไดกำลังขึ้นบันได
นี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ
โอ้โหถ่ายรูปเป็น
นี่
<laughs> ปาปารัสซี่
เอ็มพีเอ็มสิบหก ตัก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 โอ้ยเหี้ย ghost สามดาวมึงดู
เป็นวุ้นเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะพี่แจ๊ค
ghost สามดาวทุกรูปไอสัตว์
ไม่เห็น
คือพี่แจ็คถ่ายแบบปาปารัสซี่เลย
มาเทียน
รอ
อ่ะแบบเดินตามถ่ายเลยอ่ะ
ขอโทษดีนะ ไอ้เหี้ยเจ๋แม่งโคตร
เป็นไปได้ไงวะ โคตรมั่วดูดิ
อืม มึงสลับกันอะเกมนั้นไอ้เหี้ยเกมนั้นไอ้เหี้ยเจเห็นจริงแต่ไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่เห็น
มีไหนมึงไม่เห็น ไม่ใช่ เฮ้ยมาเดินผ่านแล้วถอยดิ
ดูเกลือดิ
อ่าเวทนะ
ไม่มีหรอ
ไม่มีปะเวทปะ
ไม่มีรอยเท้า
เสร็จหมดแล้วปะเวท
ชัวร์ปะเนี่ยตอนนี้ไม่อยากเชื่อ
เจ
ชัว
เลยว่าเจมั่วจน
ไอเจมัน
มันเพิ่งเดินผ่านแสงไฟใครเห็นกับกูเมื่อกี้แสงไฟตรงนั้นอะ
ไม่มีใครเห็นกับมือคนเดียวอีกแล้ว
<laughs>
มึงถ่ายรูปมาดิมีกล้องเหลือเปล่าถ่ายไม่ได้แล้วนี่หว่าเต็มสล็อตแล้ว
เลือกเวทเลือกเวทกูปิดรถแล้วเร็ว
ไอเจ
เชื่อได้ป่าวะเนี่ย
เร็วเร็ว
ไอเหี้ยกู
โอเค
แต่ แต่ Phantom ตัดออก เพราะกูถ่ายรูปแล้วมันไม่หายไป
ก็เวทก็เหลือเวทแล้วปะ
โอ้ยถ้าผิดอะไอเหี้ยเจมึงเลยนะ
ไม่คือผิดที่อะไรมันเหลือสองมันเหลือมันเหลือแค่สองตัวปะวะมันจะผิดยังไงวะ
สองสองรอบเลยอะถ้าผิดอะ
ก็อาจจะเป็นโยไคก็ได้ไง ไอปอนดีกว่าตัดสินใจไอปอนมึงเอาอะไรปอนกูเลือกตามมึงอะ
มันเป็นเวท มันเป็นเวท
อะ
ปอน
แจ็คมึงฟังกูนะกูเช็คเวทไม่เคยพลาด
อ่ะ ไอปอน
ตามก็ได้นะ ไม่รู้ว่ะ
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้แล้วแต่เลย
อ่าเฮียเวทก็เวท
ตามศรัทธา ผมขอฉีกแล้วกัน
พี่ปอนเลือกอะไรอะ
เลือกฟันเลือก Phantom
Phantom เฮียอะไรกูถ่ายรูปแล้วมันไม่หายไอปอนอันนี้เช็คร้อยได้ เปลี่ยนเลย
โอเค
กดแท็บเปลี่ยน
ไปแล้ว
โอเคเวทก็เวทนะ
เวเถอะ
ฉีกเฮียอะไร
บอกว่าเวทก็เวทเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเรารอดสี่ว่ะเป็นไปได้ไงวะ
เอ้ยไม่เชื่อใจกันเลย
ถ้ามันไม่มั่วแต่แรกก็คงแบบไอเนี่ย
โคตรปัญญาอ่อนนะเว้ยไอ้เฮียเจอ่ะ
โดนหลอกอะเวทจริงด้วย
เห็นไหม
เฮ้ยขาดถ่ายรูปเลยทำไมมันได้สองร้อยหกสิบ
ไอ้เหี้ย
กระดูกก็ไม่ถ่ายอะไรไม่ถ่ายไม่เอาเฮียอะไรเลย